สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วทาง YouTube Channel อาจารย์เจนโหราร้านชะตาฟ้าลิขิตสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนธันวาคมสุดท้ายของปี 2563 แล้ว ฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องราวนะคะ ต่างๆมามากมายสำหรับเรื่องราวโหราศาสตร์ไทยนั้นจะบอกว่า โหราศาสตร์ไทยเป็นเครื่องมืออ่านแผนที่กรรม แผนที่ชะตาชีวิตของมนุษย์ บุญกุศลหรืออกุศล เรื่องราว ฉะนั้นยังเป็นในเรื่องของไกด์ไลน์ของชีวิต ที่ลิขิตไปตามบุญกรรมวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่าน ฉะนั้นทุกคนก็จะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าหากจะนำไปใช้ในการวางแผนชีวิต คุณก็สามารถที่จะลดทอนแรงกรรมได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะคะ ราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนนั้นมีลักษณะ นิสัยอย่างไร ดูรายละเอียดได้ในคลิปนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัว และเป็นเทพเจ้าแห่งการค้าหรือการพาณิชย์ด้วย ฉะนั้นชาวราศีมิถุนจึงเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการคิดการพูดหรือว่าการอ่านการเขียนได้เป็นอย่างดี และเป็นคนที่ ฉลาดมีไหวพริบมาก มีความสามารถในการที่จะปลอบประโลมคนได้เป็นอย่างดี และ เป็นราศีแห่งปลายธาตุลม ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีสมองค่อนข้างไว ฉลาดปราดเปรื่องดัดแปลงเก่ง แต่เป็นคนที่บางครั้งจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ด้วยความที่เป็นธาตุลมนั่นเอง แต่เป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงและสามารถที่จะ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และด้วยความที่คุณนั้น เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง จึงทำให้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ และ มักจะมีดวงตาที่ค่อนข้างสวย โลโก้ประจำราศีนั้นก็คือคนคู่ ฉะนั้นจึงทำให้ คุณนั้นเป็นคนที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มันเหมือนแบบว่ามีสองคนสองบุคลิกอยู่ในร่างเดียวกันอย่างนั้นเอง บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่อ่อนไหว บางครั้งก็เป็นคนที่เข้มแข็ง ท่าทางและการแสดงออกก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้โดยเร็วหรือว่าฉับพลัน บางทีก็ยากที่จะรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณนั้นเป็นอย่างไร และที่สำคัญ คุณก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พูดจาโน้มน้าวหรือจูงใจคนได้เก่ง และก็ มีความฉลาดที่ดีมากด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือว่าจังหวัดที่เกิดแล้ว ลัคนาของท่านนั้นสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนั่นเอง และก็ทีนี้จะบอกว่าการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนั้นนะคะ ทุกสำนักจะเน้นดูที่ลัคนาราศีเพราะค่อนข้างจะแม่นยำและชัดเจนมากกว่า แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบก็สามารถที่จะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนั้นก็คือดาวพุธโคจรในเรือนของอริ อริคืออุปสรรคปัญหาในช่วงของวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 11 ธันวาคม ฉะนั้นเป็นช่วงที่ทำอะไรยังติดติดขัด มีปัญหาที่ทำให้รู้สึกวุ่นวายใจไม่สบายใจ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อหรือว่าการทำอะไรไปก็อาจจะไม่ได้รับ ผลกลับมานะคะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ฉะนั้นในช่วงนี้จะบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือเอกสารนะคะ อาจจะส่งผลให้มีปัญหาด้วย แล้วก็งดการค้ำประกันกับใครเป็นขาด เพราะว่าจะมีความวุ่นวายหรือเกิดขึ้นมาตามหลังอย่างแน่นอน สำหรับนะคะ ช่วงของวันที่ 12 ถึง 29 ธันวาคมไปแล้วนะคะ ดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่ดี ฉะนั้นนะคะไม่ว่าเรื่องการที่จะทำอะไรก็จะเริ่มส่งผลดีเข้ามาอย่างตัวเองแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการงานกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในตำแหน่งนิจแปลว่าน้อยหรือว่าต่ำต้อย และอยู่ในเรือนของมรณะด้วย จึงเข้ากฎพินทุบาทก็คือรวิภุมมะทั้งโสรา ปัญจะแก่ลัคนาพุธ9จันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์นะคะ อาจจะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงานเกิดขึ้น หรือจะได้งานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ ทำงานใน ที่ไกลๆ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรในเรือนมรณะนั้นอาจจะส่งผล ให้มีปัญหากับหัวหน้าในงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีในช่วงนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะทำงานไม่เข้าตานาย ฉะนั้นการคิดหรือการที่จะทำอะไรนะคะต้องระมัดระวังให้ดี ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด อย่าไปทำอะไรที่มันมีปัญหานะคะ เพราะว่าไม่มีตัวช่วยแล้ว มันจะส่งผลให้เรา มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรที่อาจจะโดนตรวจสอบหรือว่ามีปัญหาได้ ฉะนั้นการงานอยู่ในช่วงที่เราอาจจะคาดหวังไม่ได้ตามที่เราต้องการ ฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนให้ดี เพราะอาจจะส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก สำหรับท่านใดที่ตกงานนะคะ อาจจะต้องหางานยาก สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในจังหวะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงล็อกลงตัวนะคะ ก็คือตอนนี้ก็พักผ่อนไปก็ประมาณช่วงต้นปีนะคะ 2564 ถึงจะเริ่มมีอะไรดีขึ้น หรือใครที่มีธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องระมัดระวังนะ เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่มีปัญหาการขอถอนตัว หรือมีปัญหากันบางประการที่ทำให้มีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ระวังจะหักหลังกัน มันก็ส่งผลให้เราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างนะคะ สำหรับการเงินนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายหมดไปกับเรื่องของบุตรบริวารหรือเรื่องของที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถหรือว่าทรัพย์สินอะไรต่างๆ หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีโปรแกรมนะคะที่เข้ามาเช่น อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การท่องเที่ยวมีกิจกรรมที่อาจจะต้องไปท่องเที่ยวหรือว่าไปสังสรรค์อาจจะไปเที่ยวทะเลหรือไปน้ำตกนะคะ ก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายตรงนี้ด้วย และคุณอาจจะต้องดูแลในตัวเองด้วย เพราะว่าดาวซึ่งโคจรในเรือนของมรณะเป็นดาวใหญ่ ฉะนั้นจะบอกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะคิดที่จะทำศัลยกรรม หรือว่าการคิดที่จะทำอะไรจะต้องคิดทบทวนให้รอบคอบให้ดีนะคะ จะบอกว่าดาวซึ่งอยู่ในมุมแบบนี้ระมัดระวัง เช่น ถ้าเราไปทำอะไรเนี่ยนะ มันจะเกิด ความผิดพลาดเกี่ยวกับทางด้านการรักษาหรือว่าทางด้านหมอหรือว่าในช่วงนั้นคืออาจจะมีปัญหาเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของการรักษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่น่ะ ก็คือขอให้งดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงของเมษายนปี 2564 ไปแล้วนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ดาวคู่ครองคนรักของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนของมรณะจึงทำให้คุณหรือคนรักคู่ครองนะคะ อาจจะส่งผลที่มีปัญหากันมาประการบางอย่างก็ได้ คุณกับคนรักนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน มีเกณฑ์ที่จะห่างเหินหรือเหินห่างกัน เพราะว่าเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะด้วยเวลาในเรื่องของการทำงานที่เข้ามามากนะคะ หรือเขาอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด หรือมีกิจกรรมที่ออกไปสัมมนา จึงทำให้ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน หรือว่าห่างกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะมาจากในเรื่องของผลกระทบของงานก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหากับคู่ครองคนรักนะคะ มาก่อนหน้านี้ ก็อยากจะบอกว่าอาจจะต้องประคับประคองกันให้ดีๆด้วย เพราะว่าถ้าเกิดปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ คือมันอาจจะไปกันไม่ถึงฝั่งนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหากัน หรือมีเกณฑ์ที่จะต้อง ต่างคนต่างคิดนะคะ ก็คือทัศนคติก็ไม่ตรงกันแล้ว ก็คือต่างคนก็ต่างอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ convert ด้วยก็ว่าได้ แต่สำหรับนะคะคนโสดนะคะที่มีคนเข้ามา อาจจะมามีความสัมพันธ์กันระยะหนึ่งนะคะ หรือคนที่เข้ามานะคะ อาจจะได้คนที่ไม่ถูกอกถูกใจ หรือจะเจอคนที่เขาเรียกว่าด้วยดาวพฤหัสบดีนะคะ คนนั้นจะมีอายุที่มากกว่าเรา ฉะนั้นการที่จะคบใครนะคะ ก็ควรที่จะดูให้ดีนะคะ เพราะว่าดาวเป็นมุมมรณะเนี่ย คบไประยะหนึ่งจะบอกว่า ทัศนคติน่ะมันอาจจะไม่ค่อยลงล็อกลงตัวแล้วก็คือปัญหาของเรื่องงานด้วย ฉะนั้นนะคะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรือว่าผีผามนะคะ หรือว่าไปได้เสียก่อนแต่ง เพราะว่าจะเข้ากฎพินุบาททันที ก็ขอให้ฝากเป็นข้อเตือนใจนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองค่ะ สำหรับวันที่ดีมีโชคลาภความสำเร็จหรือมีลาภปากก็คือวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 24 วันที่ 25 วันที่ 29 และวันที่ 30 นะคะ และสำหรับวันที่มีอุปสรรคปัญหามีเรื่องรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจนั้นก็จะคือวันที่ 12 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 18 วันที่ 26 และวันที่ 27 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนี้ด้วยนะคะ และนะคะท่านใดต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเป็นการส่วนตัวแบบละเอียดเจาะลึกถึงเรื่องราว สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID horajane หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ 090-990-9668 เพื่อนัดหมายการพยากรณ์ดวงชะตาได้เลยนะคะ